อ้ายเป็นคนอีสาน บ้านนั้นอยู่หนอง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
แก่นนคร
พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า นิคคัณเห นิคคหารหัง ปคคณฺเห ปคคหารหัง พึงข่มผู้ที่ควรข่ม พึงยกย่องผู้ที่ควรยกย่อง วันนี้พระพุทธเจ้าสอนพูดครับ ก็เราจะคุยกันในเรื่องที่ว่าการพูดข่มคนที่ควรข่มนะครับโดยหลักการแล้วคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย แต่เป็นคนชอบอวดรู้ สุภาษิตคำพังเพยแบบไทยๆ สำนวนไทยเขาเรียกว่ายกตนข่มท่าน คืออะไรครับ คือยกย่องตัวเองอะ แล้วข่มผู้อื่น เกทับลับแหลกอะ แสดงตนว่าเหนือกว่า แจ่มกว่า เก๋ากว่า เจ๋งกว่า นะฮะ คือ คนที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ เวลาดูถูกคนอื่นก็จะบอกว่า โอ้ไอ้อ่อน มึงนี่อ่อนมาก ไอ้เด็กเมื่อวานซืน นะฮะ มันจะมีคำพูดประเภทนี้ ดูถูกคนอื่น ไอ้ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม นะฮะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ไอ้ประเภทที่ว่า ปากยังไม่สิ้นกลิ่นปลาร้า ยังมาถามหาปลาแซลมอน <laughs> อะไรประมาณนี้ แล้วมีคำพูดที่ว่า คือทำเหนือเฮ้ย มึงไม่ต้องเลย กูนี่อาบน้ำร้อนมาก่อนนะเอาอาบน้ำร้อนมาก่อน แต่เด็กวัยรุ่นเขาบอกว่าอาบก่อนอาบหลังไม่สำคัญครับลุง สำคัญตรงที่ว่าใครอาบถี่กว่ากัน เย้ย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่ไม่มีความรู้แต่ชอบอวดตัวเองนะฮะ พระพุทธองค์จึงบอกเอาไว้ว่าการยกตนข่มผู้อื่นนั้นเป็นกิเลสมารตัวหนึ่งครับ ไม่พึงทำความโอ้อวด ไม่พึงดูหมิ่นผู้อื่นด้วยความเป็นอยู่ ด้วยปัญญา ด้วยศีล และด้วยการปฏิบัติ เหตุผลที่จะนำมาซึ่งความเจริญสูงสุดก็คือ บูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นผู้รับฟังได้มาก กล่าวแต่ถ้อยคำที่ดี แสดงความเคารพแสดงความถ่อมตน เป็นผู้ให้ว่ากล่าวได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็จะสรรเสริญใครก็แล้วแต่ที่พร้อมจะรับฟังคนอื่นเสมอ ถ้าจะว่าถึงนิทานเซนนะ ก็เหมือนน้ำชาที่ล้นถ้วยนั่นแหละครับ อาจารย์เซนนั้นเนี่ยนะฮะ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็มีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งครับ อยากจะไปลองภูมิอาจารย์เซนว่า เอ๊ะ อาจารย์เซนคนนี้นี่เก่งแค่ไหนวะเราก็ศึกษาทฤษฎีมาเยอะเดี๋ยวไปลองภูมิอาจารย์เซนหน่อยสิ พอไปหาท่านอาจารย์เซนเท่านั้นแหละครับท่านอาจารย์ก็รินน้ำชาให้ ยังไม่ได้พูดชาอะไรเลยนะรินน้ำชาลิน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 น้ำชาเต็มแก้วแล้วก็ยังรินจนน้ำชานั้นล้นออกมาข้างนอก ศาสตราจารย์คนนั้นก็บอกว่าอาจารย์ น้ำชามันเต็มแก้วแล้วครับทำไมยังรินอยู่อีก อาจารย์เซนก็บอกว่าก็เหมือนกับโยมมาแหละ ที่มาวันนี้ เต็มมาจากบ้านแล้วใส่อะไรลงไปไม่ได้อีกแล้วศาสตราจารย์คนนั้นก็ถึงบางอ้อเลยครับว่าโอ้ไอเราดีเต็มไปด้วยทฤษฎี ใจมันไม่พร้อมจะรับฟังอันนี้เขาเรียกว่านิทานเรื่องชาที่ล้นถ้วยนะครับ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า ข่มคนที่ควรข่มยกย่องคนที่ควรยกย่องหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเมื่อถึงเวลาอันสมควร สถานการณ์จำเป็นแล้วก็ต้องแสดงออกด้วยวาจาที่จะต้องข่มบุคคลที่ควรข่มนั้นเสีย เพื่อไม่ให้เสียธรรม และเพื่อเป็นการยกย่องธรรมที่ดีที่ประเสริฐให้เปิดเผยขึ้นในโลกนี้สืบไป นะครับไม่ได้หมายความว่าโอ้โหพอโอ้อวดมาแสดงตนว่าเป็นผู้รู้ เราซึ่งรู้จริงนี่เราต้องแสดงออกว่าเราเหนือกว่าเรารู้จริงกว่า ต้องแสดงออกในสถานการณ์ที่จำเป็น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับมาจากชาดกที่ว่าด้วยการพูดข่มคนที่ควรข่ม หรือ วิคติชะชาดกนั่นเองนะครับเรื่องนี้มีมานานแล้วครับ ในสมัยพระพุทธกาลนั้นนะนะครับที่เชตวันมหาวิหารครับที่เมืองสาวัตถีนั่นเองนะครับ ก็มีปริพาชก ปริพาชกนี่ก็คือ นักบวชในอินเดียนะครับนักบวชนอกพระพุทธศาสนานะครับ ปริพาชกคนนี้ชื่อว่าปลายิปริพาชกเป็นนักโต้วาทีเป็นนักพูดนักโต้คารมว่าอย่างนั้นเถอะนะครับไม่รู้ว่านะกลับมาเกิดในโต้คารมมัธยมศึกษาหรือเปล่าหรือมาในรายการทีวีวาทีนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ปริพาชกคนนี้เนี่ยเป็นนักโต้วาทะที่โด่งดังมากในชมพูทวีปในสมัยนั้น ดังไปทั่วเลยหาคนที่จะมาโต้วาทะโต้วาทีในเรื่องปรัชญากับแกเนี่ยยากมากครับ มีอยู่วันหนึ่งครับแกก็โต้วาทีไปเรื่อยมาถึงเมืองสาวัตถีครับ มาถึงเมืองนี้ก็ประกาศเลย ประกาศไปทั่วครับปริปรายิปริพาชกเนี่ยครับประกาศกับชาวเมืองไปทั่วเลยว่าที่นี่ มีใครบ้างไหมที่จะมาสามารถรอบรู้ปรัชญา กล้าที่จะมาโต้วาทะกับเราได้ ใครดีใครเด่นใครดังมาโต้กับเราเลยโอ้โห คนทั้งเมือง เงียบกันไปชั่วครู่หนึ่ง จากนั้นครับ ชาวเมืองก็มี คนหนึ่งครับพูดออกมาว่า ไม่มีใครอื่นดอก นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระปัญญาเป็นเลิศเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เมื่อได้ยินคำนี้ครับ ปรายิปริพาชกพูดอย่างใจร้อนเลย เพิ่นอยู่ใสพาคอยไปทำไม ไหนไหนอยู่ไหนไปสิพาผมไปหน่อย เท่านั้นล่ะครับชาวเมืองสาวัตถีก็พาปรายิปริพาชกเนี่ยครับ เข้ามาที่เชตวันมหาวิหาร ซึ่งในในขณะนั้นนะครับพระพุทธองค์ก็กำลังเทศสั่งสอน มีทั้งอุบาสกอุบาสิกาทุกคนห้อมล้อมอยู่เต็มนะฮะ ครบหมดเลยนะฮะพระเถรเณรชีเต็มไปหมดเลย ไม่ฟังอิราค่าอิรมครับปรายิปริพาชก เดินตรงดุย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 แฝกแบกฝูงชนมา ถอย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 จะไม่โต้วาทีกับพระศาสดา เก่งมากใช่ไหม ถอยถอยถอยโอ้โห พระศาสดาครับ กำลังเทศให้ญาติโยมฟังอยู่นั้นก็เปิดโอกาสให้กับปรายิปริพาชก ก็เปิดโอกาสบอกมาเลยมามา มาอยู่ข้างหน้าแล้วปรายิปริพาชกก็ตรัสถามโต้วาทะกับพระศาสดา พระศาสดาตอบได้ทุกคำถามครับ พูดอะไรมาตอบได้หมดตอบได้หมดตอบได้หมด พอจบแล้วปริพาชกคนนั้นไม่รู้จะพูดอะไรต่อ นิ่งอยู่ พระศาสดาจึงตรัสขึ้นมาว่า ดูก่อนปริพาชก ในโลกนี้ท่านรู้หรือไม่ อะไรชื่อว่าหนึ่ง เท่านั้นล่ะครับปรายิปริพาชกในเหงื่อการแตกโซกเลยไม่นึกว่า จะเจอไม้หนักขนาดนี้ ตัวเองก็ไม่มีสติปัญญาที่จะตอบโต้ หน้าแตกสิครับเพราะ บริษัทสี่ครับห้อมล้อมเต็มไปหมดเลยในที่นั้น ตอบไม่ได้ หมดปัญญาลุกขึ้นแล้วก็เดินปัดตูดหนีไปเลยครับเพ่นเข้าไปเลย เมื่อปรายิปริพาชกไปแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่า ดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เราไม่ใช่ข่มปริพาชกนี้ด้วยปัญหาธรรมบทเดียวในบัดนี้เท่านั้น แม้ในอดีตชาติการก่อน เราก็ได้ข่มมาแล้วเหมือนกัน ว่าแล้วพระพุทธองค์ก็เล่าในเรื่องของอดีตชาติครับ เกิดขึ้นที่แคว้นกาสีครับ ก็มี บุรุษหนุ่มนามหนึ่งนะฮะเกิดใน สกุลผู้ดีนะครับแล้วก็มีความเบื่อหน่าย ในกามเบื่อหน่ายใน โลกสมบัติเบื่อหน่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยากจะแสวงหาทางหลุดพ้นอยากจะแสวงหาโมกขธรรม ก็ออกไปเป็นดาบสเป็นพระฤาษีเนี่ยครับนะฮะไปเป็นพระฤาษีปฏิบัติธรรมจาริกไปเที่ยวท่องเที่ยวไปในป่าหิมพานต์ นะฮะปฏิบัติตัว จนบรรลุธรรมขั้นสูงได้ญาณสมาบัติ แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่ง ก็มาจาริกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา นะฮะ ปฏิบัติธรรมผู้คนญาติโยมทั้งหลายที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นเขาก็ ศรัทธาในวัดปฏิบัติ โอ้โหพระดาบสองค์นี้ช่างเก่งเหลือเกินเคร่งใน พระธรรมวินัยเหลือเกินบริโภคแต่น้อย ศรัทธาญาติโยมก็เลยสร้างบรรณศาลาให้พักเอาไว้ข้างกับแม่น้ำคงคานั่นเอง และมีอยู่มาวันหนึ่งครับ ก็มีปริพาชกนักโต้วาทีมาอีกแล้วครับ คนนี้ก็ เป็นนักโต้วาทีที่โด่งดังไปทั่วละครับ หาใครโต้วาทีได้น้อยมาก สัญจรมาแถบที่พระดาบสนี่อยู่ ประกาศก้อง มีใครบ้างหนอในที่นี้ ที่จะมีความสามารถตอบปัญหาโต้วาทะกับเราได้ ชาวบ้านแถวนั้นได้ฟังก็บอกว่า หากท่านเก่งจริง ก็จงไปประลองปัญญา ปะทะคารมกับพระดาบสที่พวกเราเคารพนับถือสิ ไหนอยู่ไหน ชาวบ้านก็พาไปหาพระดาบส พระดาบสเนื่องจากว่าเป็นผู้เคร่งในธรรม เป็นผู้มีปัญญาญาณ และมีอัธยาศัยไมตรีของผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อเห็นปริพาชกมาดังนั้น ก็กล่าวขึ้นก่อน พูดว่า ท่านผู้เรืองปัญญา ท่านปรารถนาจะดื่ม น้ำจากแม่น้ำคงคาอันใสสะอาด มีรสหอมหวานบ้างหรือไม่ ปริพาชกผู้อวดรู้ อยากจะแสดงวาทะ อยากจะแสดงคำพูดที่เหนือกว่า อยากจะอวดภูมิซึ่งไม่มีอยู่ในตัวตนจึงบอกว่า ท่านเชิญให้เราดื่มน้ำจากแม่น้ำคงคา ก็แล้วแม่น้ำคงคานั้นน่ะ อะไรกันเล่าคือคงคา คือน้ำ คือดิน คือทราย ฝั่งนี้ หรือฝั่งโน้น ท่านช่วยตอบเราที อยากจะแสดงวาทะคม พระดาบสก็ตอบทันทีทันใดนั้นเลยว่า ดูก่อนปริพาชก ท่านแยกน้ำ ดิน ทราย ฝั่งนี้ฝั่งโน้น ออกจากกันเสียแล้ว จะได้คงคาที่ไหนเล่า โอ้โหเท่านั้นแหละครับ พอพระดาบสพูดเท่านี้ล่ะครับ ปริพาชกคนนั้นถึงกับหน้าแหกเลย คิดได้ในใจบอกเออใช่ คำว่าแม่น้ำคงคามันต้องประกอบไปด้วยดินน้ำทรายทุกอย่างประกอบเป็นอันหนึ่ง แต่เราดันทะลึ่งไปแยกออกจากกันมันจะเป็นแม่น้ำคงคาได้ยังไง คิดดังนี้แล้วก็ สมองเบลอครับ ไปไม่เป็นเลยครับ หน้าแตกเลยครับเปิดอัดลาดเลยครับคือเดินหนีไปเลยครับ นะ พระดาบสก็เลยตรัสว่า ผู้ที่เห็นสิ่งใดแล้ว กลับไม่ปรารถนาได้สิ่งนั้น และผู้ที่ไม่เห็นสิ่งใดเลย กลับปรารถนาได้สิ่งนั้น จงเข้าใจเถิดว่าผู้นั้น จะท่องเที่ยวไปอีกนานแสนนาน แม้อยากได้สิ่งใดก็จะไม่มีวันได้สิ่งนั้นเลย เหมือนกับปริพาชกเห็นปัญญาแล้ว กลับไม่ปรารถนาได้ปัญญานั้น และครั้นไม่เห็นปัญญาเลยกลับปรารถนาได้ปัญญานั้น ปริพาชกนี้จะท่องเที่ยวแสวงหาปัญญาเนิ่นนานสักเพียงใด แม้อยากได้ปัญญาก็จะไม่มีวันได้ปัญญานั้นเลย พระดาบสยังกล่าวต่อไปว่า เพราะผู้ที่ได้สิ่งใด แต่ไม่ยินดีด้วยสิ่งนั้น หรือปรารถนาสมบัติสิ่งใดก็ติเตียนสมบัติที่ได้มานั้นนี้แหละ ขึ้นชื่อว่าความปรารถนาย่อมมีอารมณ์ไม่สิ้นสุด ดังนั้นเราจึงขอกระทำความนอบน้อม แด่ท่านผู้ปราศจากความปรารถนาแล้วพระศาสดาเล่าชาดกนี้ ให้เหล่าอุบาสกอุบาสิกาฟัง แล้วก็ตรัสขึ้นว่า ปริพาชกในครั้งนั้นได้มาเป็นปรายิปริพาชกในบัดนี้ ส่วนดาบสผู้มีปัญญาใช้วาทะข่มปริพาชกนั้นได้ ก็คือเราตถาคตนี้เอง นี่ก็คือการใช้คำพูดข่มคนที่ควรข่มยกย่องคนที่ควรยกย่องครับ ท่านสมาชิกครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งทาง Facebook Page สมชาย หนองฮี YouTube สมชาย หนองฮีนะฮะและถ้ามีงานบรรยายอยากติดต่อมาก็ตามเบอร์นี้ได้เลยแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
านนั้นอยู่หนองฮี แก่นนครคือสถานถิ่นที่เขารู้กันดีในนามไอ้หนุ่มสาร